ตอนนี้นะครับ คุณชายโก้ก็มาติดตั้ง ระบบพ่นหมอกในโรงเห็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงใหญ่นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการพ่นหมอก ค่อนข้างชื้น ดูที่พื้นนะครับ ก็ จะชื้นทั้งโรงนะครับ อันนี้เพิ่งเปิด นะครับ เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับ ประหยัดน้ำมากนะครับ น้ำเป็นแค่ออกละอองเฉยๆโอเค เดี๋ยวลองด้านนู้นครับ พี่หนึ่งมาเปิดวาล์วน้ำให้หน่อยครับ อันนี้เขาแบ่งเป็น2โรงนะครับ แบ่งครึ่ง ตอนนี้ก็มาติดพี่หนึ่งเปิดวาล์วเลย โรงนี้ขนาด5คูณ5คูณ12นะครับ นี่นะครับ อันนี้พ่นหมอกฝั่งด้านนู้นนะครับ พี่หนึ่งเดี๋ยวเช็คหัวหมอกตัวสุดท้ายตัวนู้นหน่อยครับ ฝั่งนี้ครับ โอเค นะครับ นี่ฉีดความชื้น ละอองถึงทั้งหน้าก้อนหลังก้อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับฟาร์มเห็ดคุณชายโก้ก็มาติดตั้งระบบพ่นหมอกในโรงเรือนนะครับโรงนี้ขนาด5คูณ12นะครับ ตอนนี้ฟุ้งไปทั้งโรงเลยนะครับ ประหยัดน้ำมากนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาดูโรงไกลๆเลย นะครับ นี่นะครับ มันจะช่วยทำให้เย็นไปทั้งโรงนะครับ ติดระยะห่างทุก 80 เซนนะครับผม ยาวไปตลอดเลยแล้วแต่ว่าความยาวลงเท่าไหร่แล้วก็หารด้วย 80 นะครับผม โรงนี้แบ่งเป็น2โรงนะครับ เดี๋ยวเขาจะแบ่งครึ่งโรงอีกทีหนึ่งอันนี้ผมปิดครึ่งโรงก่อน นะครับ ปิดครึ่งโรงก่อน อันนี้มา พี่หนึ่งปิดอีกครึ่งโรงเลยครับ ตรงนี้แห้งเพราะลมพัดนะครับ ลมพัด เดี๋ยวพอใส่สแลนปุ๊บจะไม่มีลมก็จะชื้นทั้งหมดนะครับ นี่ฟุ้งเป็นละอองเลยครับ นี่ปิดแล้วเรียบร้อย โอเคครับ ฝากระบบน้ำของฟาร์มเห็ดคุณชายโก้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของหัวหมอกนะครับ มองเห็นไหมเนาะ นี่หัวหมอกนะครับพ่นค่อนข้างละเอียดนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ